ครับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ น่าจะจบตอน EP 3 นะครับ ตัวนี้ SK 34นะครับ ที่เราทำคลิป EP 2 12 เมื่อวานนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกน่าจะจบตั้งแต่ EP นี้ไปนะครับ แต่เกิดงานเข้านะครับ ก็มีอาการแบบนี้นะครับ สลักกิ๊บสลักนะฮะหลุดเข้าไปอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วทำให้มันดันขึ้นมานะครับ เราจริงๆแล้วอ่ะลูกสูบของมันอะไรของมันยิ่งหายากอยู่นะครับ เป็น SK ตาช้างนะครับ คูโบต้านะครับ ก็เราก็มีวิธีแก้ก็คือจะทำการตีปลอกสูบใหม่นะครับ โดยการใช้ลูกสูบแหวนของ TL33 นะครับ มันจะเล็กกว่าไป 1 มิลนะครับ มันจะหลวมไปนะครับ เราก็ทำการตีปลอกสูบนะฮะจะตีปลอกสูบให้ใหม่นะครับ โดยการใส่ลูกสูบแหวนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็เสื้อตัวลงด้านล่างนะครับ เราเปลี่ยนลูกปืนให้ครบสมบูรณ์ให้เรียบร้อยนะครับก็พร้อมใช้งาน เดี๋ยวค่อยมาดู EP 4 นะครับ ว่าการใช้งานจะเป็นยังไง การติดเครื่องจะดีไหมนะครับ ค่อยมาดูกันนะครับสวัสดีครับ